Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 481 การประชุมลับ ขณะที่หยางฉีดำเนินการเปลี่ยนดาวเคราะห์จอมปราชญ์เป็นระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์การประชุมระดับสูงก็จัดขึ้นในส่วนลึกของสำนักจักรพรรดิ ไททัน มันถูกตรึงไว้บนระนาบของการดำรงอยู่แบบโบราณที่ก่อตัวขึ้นจากหินแห่งพลังโบราณผู้ที่มีสายตาเฉียบคมจะสามารถบอกได้ว่าพลังที่ก่อกำเนิดระนาบนี้เป็นพลังเดียวกับที่ริเริ่มการสร้างจักรวาลนี้คือระนาบระดับสูงสุดภายในสำนักจักรพรรดิไททันหรือที่รู้จักกันในชื่อระนาบแห่งการเริ่มต้นมันถูกกันไว้สำหรับเหล่าผู้เฒ่าของสำนักเพื่อใช้ในการเพาะปลูกสถานที่สำหรับสื่อสารกับสวรรค์และโลกและสร้างพลัง มีเพียงสิ่งกีดขวางบางๆที่กั้นระนาบแห่งการเริ่มต้นกับโลกอมตะด้านบนแน่นอนแม้ว่ากำแพงกั้นจะเล็กแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าความแตกต่างระหว่างสถานที่ทั้งสองนั้นเหมือนกับความแตกต่างระหว่างสวรรค์และโลก ตรงกลางของระนาบแห่งการเริ่มต้นมีบัลลังก์หลายสิบองค์ซึ่งสมาชิกที่เก่าแก่ที่สุดของสำนักนั่งอยู่บนนั้นซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งจริงๆในทางเทคนิคพวกเขาไม่มีตำแหน่งอำนาจในสำนักพวกเขาไม่ใช่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่หรือแม้แต่รองปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่โดยรวมเรียกว่าผู้ริเริ่มและแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีตำแหน่งทางการแต่พวกเขาก็เป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในสำนักและเป็นผู้นำที่แท้จริง มีผู้ริเริ่มหลายสิบคนแต่กระนั้นก็มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาตัวอย่างเช่นไม่เคยได้ยินแม้แต่ศิษย์ราชวงศ์จักรวาลที่พูดถึงพวกเขา ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งผู้มีอำนาจในหมู่ผู้ริเริ่มมีชายสวมมงกุฎและเสื้อคลุมยาวพร้อมกับหน้ากากที่ไม่มีใบหน้าใดๆชายคนนั้นเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและเขากำลังหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดกับผู้ริเริ่ม ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีท่านมีท่าทีอย่างไรกับศิษย์คนนี้หยางชีเขาถามเขาแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อและมีศักยภาพมากมายในฐานะที่เป็นระดับกึ่งอมตะขั้นต้นเขาสามารถเอาชนะระดับกึ่งอมตะขั้นสูงสุดลำดับที่ 9 ในการต่อสู้ได้แม้แต่ไททันจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็มีอัจฉริยะเช่นนั้น เขาคือปาฏิหาริย์แน่นอนหนึ่งในผู้ริเริ่มกล่าวเขามีออร่าของทักษะพลังปราณระดับเทพระดับสูง อันที่จริงข้าสงสัยว่าเขาอาจได้รับมรดกส่วนตัวจากเทพเจ้าโบราณบางองค์จากเพลงที่เขาร้องและทักษะเทพบรรพกาลที่เขาใช้ข้าจะบอกว่าเขามีทักษะแห่งพลังปราณที่ไม่มีอยู่จริงแม้แต่ในสวรรค์ของจักรพรรดิไททัน ทักษะพลังปราณระดับเทพแบ่งออกเป็นน้อยสามัญยิ่งใหญ่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบสูงสุดและผู้นำแม้แต่ในสวรรค์ของจักรพรรดิไททันพวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรสูงไปกว่าทักษะระดับเทพทั่วไปแต่ข้าเดาว่าอย่างน้อยที่สุดหยางฉีมีทักษะพลังปราณระดับเทพที่สมบูรณ์นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยไม่ว่ากองกำลังใดจะสนับสนุนเขามันก็เกินกว่าความสามารถของเราที่จะต่อต้าน อย่างแน่นอนเรากำลังพูดถึงพลังของกองทัพแห่งทวยเทพซึ่งเหนือกว่าผู้เป็นอมตะด้วยซ้ำเราควรทำดีที่สุดที่จะไม่ยื่นจมูกไปในที่ที่ไม่สมควรที่กล่าวว่าชะตากรรมของข้าไม่เป็นไปตามความประสงค์ของสวรรค์หรือของเทพเจ้า นอกจากนี้ไม่มีอะไรที่บอกว่าเราไม่สามารถควบคุมหยางฉีได้ถ้าเราสามารถได้รับธรรมะทางจิตและเทคนิคการบ่มเพาะของทักษะพลังปราณระดับเทพที่สมบูรณ์ถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อมเช่นนี้เมื่อถึงเวลาที่เราขึ้นสู่สวรรค์ของจักรพรรดิไททันเราก็จะมีตำแหน่งที่มีอำนาจรอเราอยู่ เจ้าถูกเป็นเพราะเราไม่มีทักษะพลังปราณระดับเทพที่ทำให้ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันผ่านพ้นไปได้เสมอด้วย มหัศจรรย์แห่งโปรโตสงครามที่ไม่มีวันตายของเขาเขาเป็นกองทัพคนเดียว แต่ถ้าเราได้รับทักษะพลังปราณระดับเทพหรือแม้แต่ส่วนหนึ่งของทักษะ เราจะถูกมองแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจากโลกอมตะด้านบน มีความจริงบางอย่างที่อย่างไรก็ตามเราจะโน้มน้าวหยางฉีให้มอบทักษะแห่งพลังปราณนั้นได้อย่างไรตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันกำลังปกป้องเขานอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นปีศาจร้ายเจ้ารู้สุภาษิตที่ว่าเป็นหยกที่แตกแล้วดีกว่าเป็นกระเบื้องดินเผาที่ไม่บุบสลายถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้เมื่อถึงเวลาที่เราทุกคนอยู่ในโลกอมตะคงไม่มีใครเหมาะกับเขา เขาเป็นดาบสองคมใช้เขาให้ดีและเขาสามารถฆ่าศัตรูของเราแทนเราได้แต่ใช้เขาในทางที่ผิดและเราจะกลายเป็นเหยื่อธงพิพากษาสังหารเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบดูหน้าสิว่าเสียหน้าขนาดไหน เขาเป็นดาบสองคมอย่างแน่นอนและไม่ง่ายเลยที่จะใช้จินตนาการอันกว้างไกลหากพลาดเพียงนิดเดียวเราคงเจ็บหนักแน่ข้าจะบอกว่าตราบใดที่ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันยังไม่ขึ้นสวรรค์ไม่มีทางที่เราจะได้รับทักษะพลังปราณระดับเทพจากหยางฉีณจุดนี้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล่าวว่าใช่แต่ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันจะขึ้นไปในไม่ช้าที่จริงเขาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้เมื่อเขาก้าวเข้าไปช่วยหยางฉีเขาปล่อยพลังแห่งการทำลายล้างนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในระดับการทำลายล้างแล้วเหรอ นั่นจะทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าพวกเราทุกคนเขาจะไม่อยู่ที่นี่นานนัก แม้ว่าข้าจะไม่แปลกใจเลยหากเขามีความสามารถบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถหลบหนีการสังเกตของโลกอมตะและอยู่ดูแลหยางฉีหากเราต้องการทักษะพลังปราณระดับเทพของหยางฉีเราต้องค้นหาให้แน่ชัดว่าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันอยู่ที่ไหนถ้าเขายังไม่ขึ้นและเราพยายามผลักดันหยางฉีเราอาจสร้างศัตรูตัวฉกาจได้เราอาจตกเป็นเหยื่อของสำนักอื่นๆด้วยซ้ำ ผ่านไปครู่หนึ่งผู้ริเริ่มอีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าเห็นด้วยเรื่องนี้สำคัญเกินไปและเราจะกดดันมากเกินไปไม่ได้ถ้าเราทำอย่างนั้นและตั้งตนเป็นศัตรูเราจะลงเอยด้วยตำแหน่งที่ไม่มีวันหายเข้าข้างฝ่ายดีของเขาจะดีกว่านอกจากนี้เขายังสามารถฟื้นฟูทั้งสำนักของเราได้เขาจะมีความสำคัญต่อโลกอมตะเบื้องบนด้วยซ้ำใช่เขามีค่าเกินไปน่าเสียดายที่เขาจะควบคุมได้ยากนั่นคือข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของเขาอันที่จริงข้าจะบอกว่าการเข้าข้างฝ่ายดีของเขาไม่ได้ผล เมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากในการพยายามเอาชนะเขาด้วยกำลังมันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดจะพูดคุยเรื่องนี้กับตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันนั่นไปโดยไม่บอกน่าเสียดายข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนในความสันโดษไม่อย่างนั้นข้าคงติดต่อเขาไปแล้วบางทีมันอาจจะเป็นการดีที่สุดที่จะเข้าถึงโลกอมตะและดูว่าเขาจะขึ้นไปหรือไม่ เราต้องการรายงานเรื่องนี้ต่อสวรรค์เบื้องบนจริงหรือถ้าเราบอกพวกเขาว่าคนอย่างหยางฉีปรากฏตัวในสำนักจักรพรรดิไททันพวกเขาจะต้องดำเนินการอย่างแน่นอนข้าจะไม่แปลกใจถ้าพวกเขาเนรเทศผู้เป็นอมตะลงมาเพื่อทำอะไรบางอย่างกับมัน เราปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เราไม่สามารถปล่อยให้โลกอมตะรู้ได้อย่างแน่นอนเราสมควรได้รับส่วนแบ่งของความโชคดีอย่างยุติธรรมเช่นกัน ถูกต้องที่สุดน่าเสียดายดูเหมือนว่าผู้คนจากโถงพิพากษาสังหารจะรายงานเรื่องนี้ งั้นก็หยุดพวกมันซะพวกมันคิดว่าพวกมันเป็นใครกันแน่ที่พยายามเลี่ยงเราและรายงานสิ่งต่างๆต่อสวรรค์เบื้องบนเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับมิฉะนั้นเราจะติดอยู่ระหว่างหินกับที่แข็ง ข้าคิดว่าการตัดสินใจของเราเกิดขึ้นแล้วสำหรับตอนนี้อย่าทำอะไรกับหยางฉีเราจะรอดูว่าเราจะได้รับคำตอบจากตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันหรือไม่ในระหว่างนี้ให้จับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้เราควรส่งคนไปที่ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์เพื่อคุยกับเขาและมอบของขวัญบางอย่างให้กับภูเขาลอยฟ้าเพื่อเป็นการสนับสนุนแม่ของเขาที่นั่นในไม่ช้าหยางฉีจะไปที่สมรภูมิกองทัพอมตะซึ่งจะเป็นโอกาสให้เราได้สังเกตเขาอย่างใกล้ชิดและยังได้รับประโยชน์จากการรับใช้สำนักอีกด้วยณจุดนี้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาด ดีมากเราจะพยายามเข้าข้างฝ่ายดีของเขาในตอนแรกและจะทำการเคลื่อนไหวในภายหลังหากจำเป็นเท่านั้น จนกว่าจะถึงตอนนั้นเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ได้บรรลุความก้าวหน้าของฐานการบ่มเพาะใดๆถ้าเขาทำตามที่ตูกูผู้อยู่คงกระพันแนะนำและไปถึงจุดที่สามารถเรียกอสูรปีศาจระดับกึ่งอมตะแห่งจักรวาลได้เขาก็จะควบคุมไม่ได้เมื่อถึงจุดนั้นทางเลือกเดียวของเราคือการเป็นอมตะที่จะลงมายังโลกมนุษย์เพื่อจัดการกับสิ่งต่างๆด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงหารือกันต่อไป หยางฉียังคงทำงานของเขาในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ดินแดนขยายใหญ่ขึ้นและดาวเคราะห์ปีศาจก็โผล่ขึ้นมาณจุดนี้เขามีดาวบริวารกว่าล้านดวงที่มีขนาดต่างๆกันจัดเป็นรูปแบบปีศาจอมตะขนาดใหญ่ ภายในศูนย์กลางของรูปแบบคือตัวอ่อนของปีศาจวิญญาณปีศาจที่ไม่มีวันตายเติบโตขึ้นเรื่อยๆหยางฉีใช้ไฟของเตาหลอมไฟนรกค่อยๆขัดเกลามันเปลี่ยนเป็นวิญญาณเทพอมตะ ในที่สุดมันจะแข็งแกร่งมากจนแม้แต่ระดับกึ่งอมตะขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถบังคับให้เข้าสู่ระบบดาวเคราะห์ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่ามันมาพร้อมกับรูปแบบที่เรียกว่าการเคลื่อนย้ายผ่านช่องว่างอวกาศหากมีการโจมตีครั้งใหญ่ในระบาวครอมันสามารถใช้เพื่อลดขนาดพื้นที่ชายแดนอย่างรวดเร็วและนำพื้นที่ทั้งหมดไปสู่มหานรกแห่งมหานที ตอนนี้ฐานการบ่มเพาะของเขาไม่สามารถประลองยุทธเช่นนั้นได้แต่เมื่อเขาสั่งสมพลังมันก็จะเป็นไปได้ในที่สุดในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาหลายปีในการขัดเกลาวิญญาณปีศาจอมตะก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายส่งตัวข้ามมิติได้ เมื่อถึงเวลานั้นเขาค่อนข้างแน่ใจว่าฐานการบ่มเพาะของเขาจะอยู่ในระดับขั้นสูงกว่าระดับกึ่งอมตะในขณะเดียวกันแม่หนอนเทพเจ้าก็กินพลังปราณสีม่วงจากสวรรค์ชั้นดุสิตอย่างตะกละตะกลามทำให้มันเติบโตและผลิตเลือดของเทพผู้ยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆหนอนเทพตัวนั้นอยู่ในจุดสูงสุดของขั้นที่7แล้ว หากแม่หนอนเทพเจ้าประสบความสำเร็จในการบรรลุความก้าวหน้าและกลายเป็นระดับกึ่งอมตะแห่งจักรวาลมันจะปลดล็อกความทรงจำทางพันธุกรรมเพิ่มเติมนั่นจะช่วยในการเพาะปลูกของหยางฉีทำให้ลำดับที่3และ4อยู่ในขอบเขตของความเป็นไปได้ พ่อพี่น้องมาทางนี้ บูม เขาโบกมือเรียกครอบครัวและเพื่อนๆแล้วส่งไข่หมึกมาให้กับทุกคน พวกมันคือไข่หนอนเทพเจ้ายุคดึกดำบรรพ์สิ่งของที่ถือว่ามีค่าและล้ำค่าแม้แต่ในโลกอมตะด้วยไข่เหล่านั้นเพื่อนๆและครอบครัวของเขาจะสามารถได้รับคำสั่งจากกฎสวรรค์แห่งอวกาศซึ่งจะผลักดันทักษะพลังปราณของพวกเขาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นมาก การทำให้เพื่อนและครอบครัวของเขาแข็งแกร่งขึ้นเป็นเพียงการลงทุนเพื่ออนาคต ตอนที่ 482 การเจรจา หยางฉีได้รับไข่หนอนเทพเจ้า138 ฟองจากแผนที่ราชันหมื่นโลกและตอนนี้เขากำลังส่งต่อหลายสิบฟองให้กับเพื่อนและครอบครัวของเขาเพื่อช่วยพวกเขาในศาสตร์แห่งพลังปราณ การหลอมรวมกับหนอนเทพเจ้าช่วยให้กฎแห่งอวกาศเป็นไปได้อย่างมากมายเมื่อกฎดังกล่าวสนับสนุนทักษะพลังปราณบางอย่างพวกเขาสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้อย่างน้อย10 เท่าและบางครั้งก็ถึง100 เท่าและเมื่อเหล่าหนอนก็เติบโตขึ้นพวกมันจะให้ความทรงจำทางพันธุกรรมที่สำคัญ โดยปกติแล้วนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และแม้กระทั่งกึ่งอมตะต่างก็แสวงหาการรู้แจ้งของกฎเวทมนต์แห่งอวกาศ แต่ยีนของหนอนเทพเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายของพระเจ้า กฎเวทมนต์และกฎของพระเจ้ามีความแตกต่างกันโดยพื้นฐานสิ่งหลังถูกสร้างขึ้นโดยกองทัพแห่งทวยเทพในขณะที่สิ่งแรกเป็นเพียงกฎเกณฑ์ที่ควบคุมการดำเนินงานของจักรวาลเมื่อพิจารณาว่ากองทหารของเทพเจ้าสามารถสร้างจักรวาลหนึ่งแล้วอีกจักรวาลหนึ่งได้เป็นเรื่องธรรมดาที่กฎของพวกมันจะเหนือกว่ากฎเวทมนต์ ยิ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ก็คือว่าหนอนเทพจะฟักตัวในระดับกึ่งอมตะกล่าวอีกในหนึ่งถ้าเพื่อนและครอบครัวของเขาเลี้ยงไข่จนฟักเป็นตัวพวกเขาจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าร่างโคลนกึ่งอมตะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องดูถูกและจะทำให้การก้าวขึ้นสู่ระดับกึ่งอมตะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น เมื่อถึงจุดนี้ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ได้แซงหน้าภูเขาลอยฟ้าไปอย่างสมบูรณ์แล้วและไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่ามันเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในระบบดาวเคราะห์ทวีปบรรพกาลทั้งหมดในความเป็นจริงแม้จะคำนึงถึง4ทวีปแห่งป่าทั้งหมดแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะเทียบเท่าได้นอกจากสำนักจักรพรรดิไททัน คนที่แข็งแกร่งที่สุดในภูเขาลอยฟ้าคือแม่ของหยางฉีซึ่งเป็นลำดับที่6กึ่งอมตะชั้นยอดผู้เฒ่าออกัสเป็นเพียงทรราชกึ่งอมตะและแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าหัวหน้าอสรพิษแข็งแกร่งเพียงใดแต่เขาก็ไม่ใช่กึ่งอมตะที่น่านับถืออย่างแน่นอน ตอนนี้หยางฉีสามารถเรียกอสูรปีศาจลำดับที่7ที่น่านับถือได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นหากเขาเข้าร่วมกองกำลังกับแม่ของเขาพวกมันสามารถครองภูเขาลอยฟ้าทั้งหมดได้ ข้าต้องหาเวลาไปเยี่ยมแม่และให้ไข่หนอนเทพเจ้าแก่เธอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมข้าสามารถกำจัดชนเผ่ามังกรคชสารและใช้เลือดของพวกมันเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกข้าสามารถทำลายราชาผู้อาวุโสในสำนักจักรพรรดิไททันแล้วที่ภูเขาลอยฟ้ามีความสำคัญอย่างไร ไม่มีอะไรอันที่จริงข้าจะดูดซับมันเข้าไปในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ในที่สุดข้าจะรวบรวมทวีปบรรพกาลทั้งหมดภายใต้ร่มธงของตระกูลหยาง หยางฉีกำลังสร้างแผนแม่บทแล้ว บูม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  เสียงกัมปนาทดังขึ้นจากหยางซานหยางหยุนชงหยางหัวหลงและคนอื่นๆในขณะที่หยางฉีช่วยให้พวกเขาหลอมรวมเข้ากับไข่หนอนเทพเจ้าและใช้เปลวไฟที่แท้จริงเพื่อปลดปล่อยพลังที่อยู่ภายในฐานการเพาะปลูกของพวกเขาเพิ่มขึ้นและความทรงจำทางพันธุกรรมท่วมท้นเข้ามาในจิตใจของพวกเขาทำให้พวกเขาสามารถสร้างรูหนอนอวกาศและเวลาได้ทันที หยางฉีพอใจกับความก้าวหน้าที่พวกเขาทำและในที่สุดก็รู้สึกว่าเขาสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจเกี่ยวกับระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ตอนนี้มีดาวเคราะห์บริวารนับหมื่นที่ก่อตัวขึ้นจากขั้นสูงกว่าระดับกึ่งอมตะอสูรปีศาจและระบบโดยรวมมีวิญญาณมารอมตะซึ่งถูกแปลงเป็นวิญญาณเทพอมตะแล้วไม่มีกองกำลังธรรมดาใดที่จะสามารถบุกเข้าไปในระบบดาวเคราะห์ได้แม้กระทั่งการรุกรานจากระบบดาวเคราะห์มหาเครือข่ายเหมือนครั้งล่าสุด บูม ขณะที่เขากำลังเตรียมทำงานให้เสร็จเขาสัมผัสได้ถึงการปะทุของพลังจากระยะไกลซึ่งเจาะเข้าไปในใจกลางของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์แม้ว่าจะไม่มีใครตรวจพบแต่หยางฉีก็ทำได้และเขาตอบสนองโดยการใช้พลังเต็มที่ของระบบดาวเคราะห์ทั้งหมดเขาเสริมดาวเคราะห์บริวารอย่างรวดเร็วด้วยบทเพลงสวรรค์นิรันดร์ซึ่งส่งการฉายภาพของวิญญาณเทพเจ้าออกมา ทันใดนั้นมีมือขนาดมหึมาปรากฏขึ้นซึ่งทำลายพื้นที่บางส่วนเผยให้เห็นชายชราคนหนึ่งเสื้อคลุมสีดำของเขาถูกปักด้วยด้ายสีทองซึ่งแสดงถึงสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เช่นมังกรฟีนิกซ์และกิเลนจากลักษณะท่าทางของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนสำคัญ ใครอยู่ที่นั่นหยางฉีกล่าวพร้อมกับลุกขึ้นยืนพร้อมกับดาบที่17ใครกล้าบุกรุกระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์แผนการนี้คืออะไรผู้บุกรุกถ้าเจ้าไม่อธิบายตัวเองทันทีอย่าหาว่าข้าหยาบคาย ทั้งหยางฉีและดาบที่17สันนิษฐานว่านี่คือผู้บุกรุกที่เป็นศัตรู ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้วทั้งคู่สัมผัสได้ว่าชายชราคนนี้มีพื้นฐานการบ่มเพาะที่ลึกซึ้งซึ่งเหนือกว่ารองปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักจักรพรรดิไททันกล่าวอีกในหนึ่งเขาน่าจะเข้าสู่ระดับการทำลายล้างไปแล้วครึ่งก้าว เจ้ามีดีอะไรหยางฉีข้าเป็นผู้ริเริ่มของสำนักจักรพรรดิไททันโดยมีตำแหน่งเท่ากับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล้าดียังไงมาใช้คาถามาขัดขวางเส้นทางของข้าความหมายของสิ่งนี้คืออะไรแม้ว่าชายชราจะไม่ได้แสดงมันแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกประหลาดใจที่พลังของวิญญาณเทพอมตะสามารถทำให้เขาอยู่นิ่งได้ อะไรนะผู้ริเริ่มดาบที่17พูดด้วยความตกใจที่มองเห็นได้เจ้าเป็นผู้ริเริ่ม ผู้ริเริ่มคืออะไรหยางฉีถามอย่างเงียบๆดาบที่17เงียบเสียงลงและตอบว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อตั้งดั้งเดิมของสำนักจักรพรรดิไททันและมีฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังอย่างมากพวกเขาอาศัยอยู่บนระนาบแห่งการเริ่มต้นและโดยปกติแล้วเหล่าศิษย์ของราชวงศ์เองก็ไม่ทราบถึงการมีอยู่ของพวกเขา อย่างไรก็ตามอาจารย์บอกข้าเกี่ยวกับพวกเขาพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากจนแม้แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดยังต้องกราบพวกเขาเป็นผู้เฒ่าที่แท้จริงของสำนัก หยางฉีตะคอกอย่างเย็นชาเขาคิดว่าข้าจะโกรธในฐานะหัวหน้าสมาคมคงกระพันข้าอยู่ในตำแหน่งสูงพอๆกับพวกที่เรียกว่าผู้ริเริ่มข้าควรจะกลัวพวกเขาหรืออะไร หยางฉีขึ้นเสียงของเขาและกล่าวว่าฟังนะผู้ริเริ่มเจ้ากำลังทำอะไรเพื่อแอบเข้าไปในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ของข้าอาจารย์ของข้าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันได้พูดคุยกับเจ้าแล้วใช่ไหมเจ้าจะผลักดันเรื่องนี้ต่อไปหรือไม่เจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าเป็นศัตรูกับสำนักจักรพรรดิไททันหรือไม่ เจ้าเป็นศิษย์ธรรมดากล้าทำตัวไม่สุภาพอย่างนั้นหรือเดิมทีผู้ริเริ่มนี้มาเพื่อตีสนิทและแม้แต่รับสมัครหยางฉีแต่ตอนนี้เขาตระหนักว่าหยางฉีมีความทะเยอทะยานและโหดเหี้ยมเพียงใดและเห็นว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะรับสมัครเขาดูเหมือนว่าการได้รับทักษะพลังปราณระดับเทพของหยางฉีจะยากกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก ข้าไม่ใช่ศิษย์อีกต่อไปแล้วหยางฉีกล่าวพร้อมกับแสดงเหรียญตราคำสั่งของสมาคมคงกระพัน อะไรตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันให้เหรียญคำสั่งแก่เจ้าหรือไม่เจ้าเป็นหัวหน้าสมาคมคงกระพันเหรอผู้ริเริ่มตกใจในตอนแรกแต่หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็หัวเราะเบาๆอ๋อข้าเข้าใจแล้ว ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันขึ้นไปแล้วใช่ไหมไม่อย่างนั้นเขาจะทำแบบนั้นทำไม แทนที่จะตอบคำถามทันทีหยางฉีให้คำตอบที่คลุมเครืออาจารย์บอกว่าถ้าเขาขึ้นไปพวกเจ้าจะพยายามเอาวิชาพลังปราณระดับเทพของข้าไข่หนอนเทพของข้าและสมบัติอื่นๆทั้งหมดของข้าปรากฏว่าคำทำนายของเขาตรงประเด็น อะไรกันครู่ที่แล้วความคิดที่ว่าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันขึ้นมาทำให้ผู้เริ่มต้นถอนหายใจด้วยความโล่งอกและทำให้เขาเชื่อว่าการจัดการกับหยางฉีจะง่ายกว่ามากแต่แล้วหยางฉีก็ระบุอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่ผู้ริเริ่มวางแผนอย่างลับๆด้วยความกลัวอย่างกระทันหันผู้ริเริ่มแอบมองไปรอบๆเพื่อดูว่าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันซุ่มซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ครู่หนึ่งผ่านไปเขาพูดว่าเจ้าคิดผิดแล้วข้ามาที่นี่เพื่อเสนอรางวัลให้เจ้าและหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆจากเจ้าข้าไม่มีแผนจะเอาอะไรจากเจ้า เจ้าเห็นไหมว่าพวกเราผู้ริเริ่มต่างก็เกือบจะทะลวงสู่เต๋าแห่งอมตะและเข้าถึงการขึ้นสู่สวรรค์ที่เป็นอมตะทำไมเราต้องเอาอะไรไปจากเจ้า ไม่เราต้องการให้สิ่งของแก่เจ้าพวกเราผู้ริเริ่มได้ประชุมและตัดสินใจร่วมกันเดิมเราตั้งใจจะให้ตำแหน่งรองปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าเจ้าเป็นหัวหน้าสมาคมคงกระพันอยู่แล้วข้าเดาว่ามันไม่จำเป็น นี่คือขวดน้ำเต้าที่เต็มไปด้วยยาลูกกรอมตะทองคำที่สมบูรณ์สูงสุดย้อนกลับไปในช่วงคติของพระเจ้าและปีศาจสำนักจักรพรรดิไททันเป็นผู้นำในการต่อสู้กับนรกแห่งทุกขเวทนาและยาลูกกรเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลที่โลกอมตะเบื้องบนมอบให้เรา พวกเขาสามารถช่วยในการก้าวล้ำและส่งเสริมความเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะออกประกาศให้มารดาของเจ้าปกครองภูเขาลอยฟ้าโดยสมบูรณ์ด้วยสำหรับสังฆราชออกัสมังกรคชสารสวรรค์เขาจะออกไปเป็นสาวกของสมาคมปรมาจารย์สัตว์อสูรเจ้าคิดว่าอย่างไร ฮือแย่จังหยางชีคิดเขาหวังที่จะกวาดล้างชนเผ่ามังกรคชสารและกำจัดหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของเขาออกจากภาพ เขาเอื้อมมือหยิบน้ำเต้าทองคำจากผู้ริเริ่มมันมีขนาดประมาณเท่าตัวคนและความจริงแล้วมันเป็นโลกเล็กๆของมันเองเมื่อมองเข้าไปข้างในด้วยพลังปราณที่แท้จริงหยางชีเห็นกองยาลูกกรสีทองที่คล้ายกับเด็กตัวอ่อนพวกมันส่องแสงระยิบระยับและพลังมหาศาลเห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือของอมตะ สิ่งเหล่านี้เป็นรายการที่ถือว่าหายากมากในโลกมนุษย์คล้ายกับไข่หนอนเทพเจ้า ตอนนี้เจ้าได้รับรางวัลแล้วหยางฉีเจ้าต้องพูดอะไรกับตัวเองบ้างแม้ในขณะที่คำพูดออกจากปากของเขาผู้ริเริ่มกำลังพิจารณาขั้นตอนต่อไปของแผนของเขา ไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำสองผู้ริเริ่มหยางฉีวางขวดน้ำเต้าลงในโลกส่วนตัวของเขาเองอาจารย์ของข้าบอกข้าทั้งหมดเกี่ยวกับแผนของเจ้าเจ้าต้องการได้รับด้านที่ดีของข้าจากนั้นหาวิธีที่จะควบคุมข้าเจ้าต้องการป้องกันไม่ให้ข้าปรับปรุงฐานการเพาะปลูกของข้าด้วยวิธีนี้เจ้าสามารถรอจนกว่าปรมาจารย์ของข้าจะขึ้นสวรรค์จากนั้นบังคับให้ข้าเปิดเผยความลับของทักษะพลังปราณระดับเทพของข้า อย่างที่ข้าแน่ใจว่าพวกเจ้ารู้ทักษะของข้าอยู่ไกลเกินกว่าระดับเทพที่ได้กว่าเจ้าหวังว่ามันจะเป็นกุญแจสู่ความก้าวหน้าและการเลื่อนขั้นของเจ้าเองและมันจะทำให้เจ้ามีตำแหน่งสูงในโลกอมตะ ตอนนี้เราทุกคนอยู่ในโลกมนุษย์และไม่มีอะไรที่เราทำที่นี่ถือว่าเกี่ยวข้องมีเพียงโลกอมตะจำนวนมากเท่านั้นที่มีความสำคัญหากปราศจากการไต่เต้าและไม่ต้องกลายเป็นผู้ทำลายล้างเราทุกคนอาจถูกมองว่าเป็นเด็กศิษย์ขี้งก คำพูดที่กัดกินของหยางฉีทำให้ใบหน้าของผู้ริเริ่มมีเลือดไหลออกมาอย่างไรก็ตามเหตุผลที่แท้จริงคือเขากังวลเกี่ยวกับตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันซึ่งเห็นได้ชัดว่ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแผนการของพวกเขาและได้สอนหยางฉีเกี่ยวกับวิธีจัดการกับพวกเขา ก่อนหน้านี้เขาเคยเชื่อว่าตูกูผู้อยู่คงกระพันได้ขึ้นไปแต่ตอนนี้เขาแน่ใจในสิ่งที่ตรงกันข้าม อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่เขาถามในขณะที่หน้าบึ้งข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่นตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันโผล่หน้าออกมา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ